ข่าวดี รัฐประกันราคาขั้นต่ำซื้อกุ้งขาวแวนนาไมอธิบดีกรมประมงหรือนายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการห่วงโซ่การผลิตกุ้งทะเลและผลิตภัณฑ์ออกมาระบุว่าที่ประชุมได้ร่วมกันกำหนดราคาประกันขั้นต่ำกุ้งขาวแวนนาไมขนาดต่างๆพร้อมแจ้งเงื่อนไขการรับซื้อและความต้องการวัตถุดิบกุ้งของโรงงานเพื่อใช้เป็นเกณฑ์การรับซื้อไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพราคาและสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรเลี้ยงกุ้ง โดยในส่วนของราคาและเงื่อนไขมีดังนี้ค่ะ ขนาด สามสิบ ตัวต่อกิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขนาด สามสิบห้า ตัวต่อกิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขนาด สี่สิบ ตัวต่อกิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขนาด สี่สิบห้า ตัวต่อกิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เป็นต้นค่ะ และเกณฑ์การพิจารณาคุณภาพกุ้งมีด้วยกัน สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง เกณฑ์มาตรฐานทางกายภาพ ต้องไม่มีหางไหม้ เนื้อน้ำตาล เปลือกหลุด หางกุดท้องดำ สอง เกณฑ์มาตรฐานทางกลิ่นต้องไม่มีกลิ่นหญ้า กลิ่นโคลน กลิ่นน้ำเน่า กลิ่นน้ำมัน เป็นต้น สาม ค่ะ เกณฑ์มาตรฐานทางเคมี สารตกค้าง ฟาร์มที่ขายกุ้งในโครงการต้องมีผลตรวจสารตกค้างให้กับโรงงาน ณ วันจับกุ้ง หากผลการตรวจพบสารตกค้างทางห้องเย็นจะไม่รับซื้อกุ้งบ่อนั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเห็นชอบโครงการอาหารกุ้งทะเลธงเขียวเพื่อการเลี้ยงกุ้งทะเลสำหรับบริโภคภายในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินรวม หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ล้านบาท เพื่อช่วยลดต้นทุนค่าอาหารของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทะเลในรูปแบบการจ้างผลิตอาหารโดยตรงกับโรงงานผลิตอาหารสัตว์น้ำ โดยจะเสนอโครงการต่อคณะกรรมการบริหารกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรหรือคบท.เพื่อพิจารณาให้การสนับสนุนเงินจากกองทุนรวมต่อไป และจะทราบผลไม่เกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ